สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้บ่าวนัทครับมาพบพ้อกับบ่าวนัทบ่าวนัทสิพาพี่พาน้องมา กินปลาเผาครับผมมื้อนี้
เอาไหมครับ
มื้อนี้ มื้อนี้มี เสี่ยเสี่ยเพิ่นมาเลี้ยงนะครับ ระดับจานนะครับผม
ติดตามกูเลย
ระดับเสี่ยเป็นจั่งใดน้อพี่น้องน้อมื้อนี้หมานกันอยู่บ่ครับผม อันนี้สาวตักครับเอ้ยบ่แม่นครับผู้บ่าวตักนะครับเด้อโสดครับ แต่ว่าบ่ซิงครับ <laughs> ตอนนี้ก็นั่งท่าปลานะครับผม อันนี้ก็บ่าวบอมครับผม
สุดานั่นมาก
คนหล่อครับผม อันนี้เสี่ยเราครับ เสี่ยนพเราครับ อันนี้ผู้บ่าวทางไหนครับนี่
เว้าอุบลครับ
บ่าวอุบลครับผมบ่าวอุบลนะครับ
ใกล้ๆใกล้กันกับบ้านเบ้านัดครับผม
บ้านบ่าวนัทครับผม
เราบนคิวบนบ่
สนใจติดต่อเลยครับเอื้อยแม่นบ่ล่ะ <laughs>
ฝากติดตามช่องเบาไม้นะครับ อีกบ่โดนครับ
อีกบ่โดนครับช่องบ่าวใหม่เด้อพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเปิดแน่นอน
ครับผม แล้วก็ไอ้ไอ้อันนี้พี่พี่ๆที่ทำงานนะครับเนาะพี่เอนะครับเป็นเสี่ย
อะไร
เสี่ยสนับสนุนนะครับสปอนเซอร์ครับผม อันนี้แม่บ้านบ่าวนัทครับผม อันนี้ ก็เดี๋ยวท่าเบิ่งจักคราวครับผมท่าปลาจักคราวครับผม เดี๋ยวสิมากินปลาเผากันนะครับมื้อนี้มาแล้วครับผม
แม่นมา
ปลานะครับ
หนักตอนนี้
อันนี้บ่าวบอมเปิดก่อนเลยครับผม ขอคำโอนะครับผมคำโอครับผม
ขอกระเป๋าใหม่ นี่ซื้อ
ไว้แบรนด์เนี่ย
มาบรรยากาศในร้านนะพี่น้องเนาะก็ร้านเพิ่นก็พิกัดชลบุรีนะพี่น้องเนาะ ครับผม ผู้ใดก็ผู้ใดผ่านก็ ผู้ใดผ่านก็แวะมาชิมได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลา
ลองแป้งหรือเปล่าวะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะพี่น้องเนาะ
เรามาใกล้ๆ
เสี่ยนพเราครับผม บ่าวใหม่ครับบ่าวใหม่ขอคำโอโอนะครับผม
ปลา
เบาไม้
บ่าวใหม่ขอคำโอโอนะครับ
ขอลองข้อก่อนครับ
โอ
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวยวะน่ะน้ำเก๊กฮวย
้ <laughs> อันน้ำมียังครับนี่
น้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยครับ
อ๋อน้ำเก๊กฮวยครับผม
ครับผม มื้อนี้เรียกแผนกกันครับ
ครับผม พี่ๆที่ทำงานนะครับวันนี้เพิ่นพามาเลี้ยงนะครับ มามากินเลี้ยงนะพี่น้องเนาะกินเลี้ยงปลาเผาปลาเผาครับ
เที่ยวเขาเขากินปลาได้
จะค่ำนะครับจะค่ำไหมครับโซพี่โซน้องแน่เนี่ยค่ำไม่ใหญ่เนี่ย
โอเคสนอง
ก็พิงไปเลย
บ่าวใหม่นะครับเพิ่นกำลังสิเฮ็ดช่องนะพี่น้องเนาะอย่าลืมฝากไปติดตามมันเนาะครับเนาะ
วิธีกินเมี่ยงปลาเผานะครับ เราต้องหาผักมาห่อ นี่ครับวิธีกินครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้พ่อพี่น้องเบิ่งครับ
นี่สปอนเซอร์หลักไงแค่ยังไง
โอ้ย
เอาก็ตักเส้นใส่น้ำครับ ข้ามโอเลยครับ
นี่ไง
จิ้มได้ครับ
โอ้
เป็นตาเป็นตากินได้บ่ล่ะครับนั่น
มาแล้ว
ใส่เลยครับ ปับโอ้ยมาเด้อพี่น้องพี่น้อง แซ่บบ่ครับแซ่บบ่ แม่นบ่น้อแม่นบ่น้อแซ่บก็แซ่บครับผมสัตว์
เดี๋ยวครับ
เป็นไงครับแซ่บบ่ครับ อันนี้กินอย่างเดียวเลยครับแบบบ่มีเว้าบ่เว้ากับไผนะครับ
หิวหิว
กะ ร้านล้านนาปลาเผานะครับอยู่ชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดผ่านผู้ใดรับชมเบิ่งกะ
อ่า
แวะมารับประทานกันได้ครับผม กับข้าวเพิ่นรับประกันความแซ่บครับพี่น้อง ปลาเผาครับ
ยังหมดแก้วนี้ก่อน อยากฆ่ากูอ่ะ
อันนี้มากันบ่ทันครบเนาะพี่น้องเนาะยังขาดไปหลายคนอยู่ครับผม ก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม
แก้วแรกไปเรื่อยเลย
เดี๋ยวจักหน่อยครับบ่าวนัดจั่งสิโชว์พี่น้อง ปลานิลปลาทับทิมตัวใหญ่เลยพี่น้อง
หมอใช้ตัว
น้ำจิ้มครับ
ไม่สั่ง
น้ำจิ้มเพิ่นก็มีหลายหลายรสเนาะพี่น้องเนาะ ซีฟู้ดแหน่แล้วก็ อันนี้ยำปลาหมึกพี่น้อง เด็ดครับผม
อาหารยังพันครบครับประมาณแปดสิบแปดอย่างครับ
บ่าวใหม่ว่าอาหารบ่ทันครบครับยังอีกแปด แปดสิบแปดอย่างเพิ่นว่าครับผม มื้อนี้จัดหนักครับสงสัยหิวน้ำแรงครับไอ้ซดตั้งแต่น้ำเก๊กฮวยนะครับผมว่า
มาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
กุ้งแช่น้ำปลาครับ
กับข้าว อันนี้ยังครับยังครับนี่
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาครับ
กุ้งแช่น้ำปลาครับผม
อันนี้หมูมะนาวครับ
มาเด้อครับพี่น้องโอ้กล้องบ่ชัดปานใดพี่น้อง อันนี้หมูนึ่งมะนาวแล้วพี่น้องเนาะ
กินไม่กินข้าวเนี่ย น้ำพี่ยันนักหนา พี่ไปตามกับตัน ไม่บอกไม่มัน
ขอบคุณครับขอบคุณ พี่ๆเพื่อนนะครับที่เพื่อนพามากินนะครับวันนี้เนาะ
ไม่ต้องบอก พี่ใหม่ทำสุดยอดเลย
อะไร
ส้มตำให้ตาเกีย
ตะกี้ไปโชว์ฝีมือตำส้มตำกับเบานัดเลยวะ
บอกให้ตาเกียไปโชว์ไม่ยอมโชว์ไปเลย เนี่ยจับเปิดชุมสมอ
อันนี้ครับ หมูมะนาวน่ากินไหมครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผม สุดยอดเลยครับผมบ่ได้ซูมครับจับถือเอา อันนี้มีผู้สาวหรอบ่ครับนี่
โดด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 
โสดโสดตลอดกาลนะครับเด้อเสียเฮาเด้อครับเด้อ ยังโสดอยู่เด้อครับเด้อยังเหงาอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผู้ใดเบิ่งก็ ฝากกดติดตามบ่าวนัดเลย ไปไหนครับบ่าวไม้ครับผมข้ามโมโอนะครับผม
ว่าไม่ไทยอุบลมาสิว่า
วิดีโอครับวิดีโอ
ว่าไม่ไทยอุบลมาสิ
บรรยากาศนะครับผมพี่น้อง รู้สึกว่าตอนนี้กำลังสิพากันตึงๆเนี่ยนะพี่น้อง อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะพี่น้องชื่อช่องว่า
เบาไม่แค่เน่าแก้ว
แก้ว
แจ๋ว
ขอขอมาอีกเลยว่าครับชื่อช่องว่ายังไงขอพี่น้องจำบ่ได้ไหม อีกเรื่องรอบได้ปะ
อันนี้ยืมอันนี้ยืมเข้ามาครับผม
อ๋อยืมพระเจ้ามาครับผม
ยืมเข้ามา
ไอ้ไอ้ข้าวแก้วเดี๋ยวยิ้มก่อนว่า
ครับผมเข้ามาเข้ามาแก้วนี่ยืมเข้ามา มันห้าดีครับ
เดินหาเข้ามาเกี้ยวนี่ก็ขึ้นช่องบ่าวใหม่เลยแม่นบ่
อันนี้อันนั้นมันของช่องดูนี่เขา
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมเนาะคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องนะ บ๊ายบายพี่น้องนะครับผมบ๊ายบาย